สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็เป็นทีมงานจากบริษัทหลังคา
สวัสดีค่ะ
APVC ตาเบเซอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ skywalk นะคะ BTS สายสีเหลืองนะคะ ก็คือหน้าตะวันนานะคะ ถึงแยกลำสาลีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาดูผลงานการติดตั้งหลังคา APVC ตาเบเซอร์ของเรานะคะ
หลังคา APVC Venture ของเรานะครับ ได้ทำการติดตั้งที่หลังคา skywalk ซึ่งมันดียังไงมันเย็นเงียบแล้วมันก็ไร้สนิมซึ่งมันเย็นกว่าหลังคาเหล็กแน่นอน แล้วมันก็ไม่เป็นสนิมเหมือนหลังคาเหล็ก เพราะว่าหลังคาของเราเนี่ยมีฉนวนกันร้อนกลางแผ่น ฉนวนกันร้อนกลางแผ่นเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิเย็นขึ้น 6-8 องศา ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยจะต่างกันแน่นอน จะแบบเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับหลังคาเหล็กนะครับหลังคาตรงนี้เนี่ยอายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับพี่เตอร์
ตัวนี้นะคะอายุการใช้งานของหลังคาเรานะคะ 10-15 ปีนะคะ อีกทั้งนะคะตัวนี้ค่ะ เวลาฝนตกเสียงดังอะค่ะ เราก็ยังสามารถคุยโทรศัพท์คุยกับเพื่อน หรือสามารถทำอะไรต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะคะ จะไม่เหมือนกับหลังคาบางชนิดนะคะ ที่เวลาฝนตกค่ะค่อนข้างที่จะเสียงดังทำให้เป็นเสียงรบกวนนะคะ เวลาที่เราสื่อสารกันนะคะ อีกทั้งนะคะ ตัวนี้หลังคาของเรานะคะ เนื่องด้วยมันเป็นวัสดุของ PVC ไม่มีกลุ่มโลหะของตัวแผ่นเลยนะคะทำให้ไม่เกิดสนิม 100% ค่ะ
แล้วอย่างนี้มีโอกาสบิดงอกรอบแตกไหม
ตัวนี้คะตัวที่จะบิดงอกรอบแตกค่ะ ก็คือเราอ่ะจะต้องวางโครงสร้างแล้วก็วางระยะแปรตามที่บริษัทกำหนดนะคะ หากลูกค้าทำตามทุกขั้นตอนจะไม่เกิดปัญหาใดๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากเกิดปัญหาจริง ทางเราก็สามารถเคลมให้ลูกค้าได้ค่ะ แต่ลูกค้าก็คือจะต้องทำตามกฎของบริษัทนะคะ อย่างถูกต้องค่ะ
มีรับประกันไหมครับแบบรับประกันเท่าไหร่กี่ปี อะไรยังไง
ตัวนี้นะคะจะมีการรับประกันนะคะ บิดงอกรอบแตก 5 ปีค่ะ ไม่รวมภัยธรรมชาติและก็ฝีมือคนทำค่ะ
อย่างภัยธรรมชาติเนี่ยฝนตกลูกเห็บ หรือถ้าเป็นแบบอะไรที่มันร่วงใส่หลังคาแล้วแตกเงี้ยเราก็ไม่รับประกันทั้งหมดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ภัยธรรมชาติทุกอย่างเนาะไม่เกี่ยวกับฝีมือคนทำ
ใช่ค่ะ ก็ไฟไหม้ ดินถล่ม <laughs> ภูเขาทลายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่
ไม่ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าอยู่ดีติดตั้งแล้วเกิดปัญหา
ก็เราก็ต้องดูที่หน้างานก่อนว่าลูกค้าทำการติดตั้งตรงตามสเปคที่บริษัทได้กำหนดหรือเปล่า
ก็สามารถเคลมได้เลย
หากลูกค้าตรงตามและถูกต้องตามที่บริษัทกำหนด เราก็จะเคลมให้ทันทีค่ะ
อืม อยาก
จะสังเกตได้ว่านะคะในอุณหภูมิข้างนอกอาจจะค่อนข้างร้อนมาก ถ้าเทียบกับการที่เราเข้ามายืนด้านในอะค่ะ อุณหภูมิจะเย็นกว่า 6-8 องศาเลยนะคะทุกคน หลังคา APVC ตาเบเซอร์ของเราอะค่ะ มีฉนวนกันความร้อนอยู่แล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องติดฟอยล์หรือติดโฟมใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะติดตั้งหน้าตาเพียวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจหลังคา APVC ตาเบสเซอร์ของเรา สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกรให้คำแนะนำ